ทำอะไรอ่ะ เอา เก็บปืนเสร็จแล้วก็เอาวางไว้อย่างนี้ เฮ้ยล็อกเข้าล็อกเลย เอาว่าอย่างเดือดบอกเลย ผมไปทำ quest kitchen มาเดี๋ยวกูโดนฆ่าไม่เอาหรอกกาย ไปดีกว่าเราไปทำ quest ข้างบนดีกว่าอยากรู้ว่า quest มีอะไรบ้าง วิ quest นี้ไม่ทำมันเก่าแล้วเราไปทำ quest อันนี้อะไรอ่ะ use เฮ้ยมีคนเข้าท่อมา มันจะมาฆ่าผมนี่ใครวะใครวะ ตัว น้องพี่น้องพี่ น้องพี่อย่า ใครก็ได้ช่วยกูด้วยใครก็ได้ น้องพี่ กดปุ่มกดปุ่มด่วนกดปุ่ม
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
อะไรครับ
ช่วยกูด้วยบอลลูกพี่บอลลูกพี่
ทำไมพี่ผม
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
กระโดดท่อเหรอ
ไอ้ตรงที่ลิฟต์แบบเดินไปเดินมาไอ้นั่งได้คนเดียวอ่ะลิฟต์เลื่อนอ่ะ ท่อมันเปิด แล้วกูนั่งลิฟต์ไปแล้วแล้วท่อมันมีท่อสองฝั่งใช่ไหม
อ๋อใช่
คือลงอันนั้นซุปลงซ้ายเข้าขวาออกมาเหมือนพยายามจะฆ่ากูอ่ะ แต่แบบไม่ทันเว้ย
ใครนะ
อ้าว
ใครเขาเคี้ยวอะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรนะคืออะไรอ่ะ
น้องพีฟังหน่อย
ว่า
น้องพีโดดท่ออ่ะ
ใคร
เนี่ยโคตรพิรุธเลย
ไม่ผมอยู่ห้องน้ำ
ไม่ใช่ห้องน้ำอยู่ในท่อส้วม
ไม่ต้องมีห้องน้ำพี่อยู่ในห้องน้ำตอนนี้พี่ขังตัวเองอยู่แล้ว
อยู่ในคนเปิดไฟ
ผมอยู่ในห้องน้ำซ้ายอ่ะ
ทุบให้พี่เบิร์ด
ของจริงของจริง
บอกว่าเปิดไฟเมื่อกี้ไฟดับด้วยเหรอ
ของจริงเมื่อกี้โคตรโชคดีเลยที่มีคนเปิดไฟให้ไม่งั้นกูกดปุ่มไม่ได้
เฮ้ยหรือว่าน้องพี่ engineer พี่
อันนี้ข้อมูล
ไม่มี
เป็นจริงใช่ไหม
เอาเหรอ
เป็นจริง
อะไรวะไม่
189 ล้านเปอร์เซ็นต์
คือท่อตรงไหนพี่เอกผมยังไม่รู้ได้
ท่อ พี่ไอ้ท่อไอ้เหินฟ้าไอ้ลิฟต์เหินฟ้า
ไม่พี่นักกระป๊อปอยู่แถวแพ้พี่นักกระป๊อป
พี่บุ๊คขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยครับ
มันมีลิฟต์ด้วยเหรอไอ้ด่านเนี้ย
พี่ฟุ๊กไม่คุยด้วย
มีพี่น้ำหมูก็เห็นใช่เปล่า
พี่ยังเดินไม่ไปถึงตรงนั้นเลยพี่อยู่ตรงห้องน้ำ
อ้าวแล้วพี่เอกเห็นพี่น้ำหมูเหรอ
พี่น้ำหมูผมอยู่ในห้องน้ำ
เห็น vision กูกายพอใจไหมโหวตกูสิ
ไม่เอาใจเย็นใจเย็นผมไม่โหวตพี่หรอกเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้กดดันอีกแล้ว
ไหนบอกเป็นเด็กกบฏไงกาย
เออว่าลืมจัดไปเลยหนึ่งโหวตพี่เอกเฮ้ย
โหวตผมเรื่องอะไร
มีคนให้กูอย่างเยอะเลยดูดิ
รู้เปล่าว่า ไอ้ท่อแบบนี้มันเห็น
บายริเวอร์ไทย